สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัชชาเพชรสินทบชัย นักกิจกรรมบำบัด แผนกกิจกรรมบำบัด โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ในคลิปที่แล้วนะคะ เราได้เรียนรู้ถึงบทบาทของนักกิจกรรมบำบัดในการฝึกกิจวัตรประจำวันแล้ว และในวันนี้เราจะมาฝึกการทำกิจวัตรประจำวัน โดยเริ่มจากการเคลื่อนไหวตัวบนเตียงในผู้ป่วยอัมพาตครึ่งซีก หรือผู้ที่มีอาการอ่อนแรงครึ่งซีกค่ะ การเคลื่อนไหวตัวบนเตียงเป็นพื้นฐานสำคัญของการควบคุมการเคลื่อนไหวของศีรษะ ลำตัว แขน และขาของผู้ป่วย ช่วยป้องกันการเกิดภาวะแผลกดทับจากการนอนท่าใดท่าหนึ่งเป็นเวลานานได้ ตำแหน่งแผลกดทับที่อาจเกิดขึ้นได้ คือ หัวไหล่ ข้อศอก สะโพก หัวเข่าด้านในและด้านนอก ตาตุ่ม สะบัก ก้นกบ และส้นเท้า การเคลื่อนไหวตัวไปในทิศทางต่างๆบนเตียง ผู้ป่วยชันเข่าข้างมีแรงแล้วใช้ศอกและเท้ายันตัว โดยผู้ดูแลอยู่ด้านอ่อนแรงประคองบริเวณสะบักและสะโพกเคลื่อนไปด้านบน ผู้ป่วยชันเข่าข้างมีแรงแล้วใช้ศอกและเท้ายันตัว โดยผู้ดูแลอยู่ด้านอ่อนแรงประคองบริเวณสะบักและสะโพกเคลื่อนไปด้านล่าง ผู้ป่วยชันเข่าข้างมีแรงแล้วใช้ศอกและเท้ายันตัว โดยผู้ดูแลอยู่ด้านมีแรงประคองบริเวณสะบักและสะโพกเคลื่อนไปด้านมีแรง ผู้ป่วยชันเข่าข้างมีแรงแล้วใช้ศอกและเท้ายันตัว โดยผู้ดูแลอยู่ด้านอ่อนแรงประคองบริเวณสะบักและสะโพกเคลื่อนไปด้านอ่อนแรง การพลิกตะแคงตัวบนเตียงไปด้านอ่อนแรงและด้านมีแรง ผู้ป่วยชันเข่าข้างมีแรงโดยผู้ดูแลอยู่ด้านอ่อนแรง ประคองบริเวณสะบักและสะโพกแล้วออกแรงพลิกตะแคงตัว ผู้ดูแลอยู่ด้านมีแรง จัดเข่าข้างอ่อนแรงของผู้ป่วยตั้งขึ้น และจับมือข้างอ่อนแรงของผู้ป่วยวางบนหน้าท้อง จากนั้นใช้มือประคองบริเวณสะบักและสะโพกแล้วออกแรงพลิกตะแคงตัว การลุกขึ้นนั่ง ผู้ดูแลอยู่ด้านมีแรง ช่วยผู้ป่วยพลิกตะแคงตัวไปด้านที่มีแรง และประคองขาทั้งสองข้างลงข้างเตียง จากนั้นใช้มือจับบริเวณหัวไหล่ทั้งสองข้าง หรือจับบริเวณหัวไหล่ข้างมีแรง และกดสะโพกข้างอ่อนแรง ช่วยพยุงตัวผู้ป่วยลุกขึ้นนั่ง
การเคลื่อนไหวตัวบนเตียงเป็นทักษะที่สามารถทำได้ง่าย และเป็นพื้นฐานที่ช่วยส่งเสริมในการทำกิจวัตรประจำวันอื่น ๆ ของผู้ป่วย รวมถึงป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากการนอนติดเตียงเป็นเวลานานได้ ดังนั้นควรเปิดโอกาสให้ผู้ป่วยได้มีส่วนร่วมในการทำกิจวัตรประจำวัน เพื่อให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ฝากติดตามคลิปถัดไปของพวกเราด้วยนะคะว่าเราจะทำเรื่องไหน หากมีข้อสงสัยหรือว่าสนใจเรื่องไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้ที่ด้านล่างนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ